สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วค่ะ <laughs> ตะวันก็จะตกดินแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้วัวยังไม่ได้เข้าคอกเลยนะคะ เนื่องจากพ่อบ้านปล่อยวัวออกประมาณตอนเที่ยงนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน ในคอกวัวก็ไม่มีที่นอนนะคะ ก็เลยย้ายออกมาอยู่ข้างนอกก็ตากฝนทั้งคืนเลยค่ะ วันนี้พ่อบ้านก็เลยทำที่หลบฝนนะคะ ชั่วคราวให้วัวนะคะ พอฝนหยุดตกพ่อบ้านก็ปล่อยขึ้นมาเล็ม อันนี้ก็คือเล็มตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยนะคะ จนถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ พ่อบ้านก็ยังไม่ได้ไล่ลงไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเล็มกินอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ บรรยากาศช่วงค่ำๆค่ะ มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยนะคะ น้ำขึ้นนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ บางพื้นที่เนาะ ตามห้วยก็เพราะว่ามันไหลลงมาจากหลายบ้านนะคะ ก็คือเยอะมากนะคะ น้ำช่วงนี้ ไม่สามารถอ่าเอาวัวไปไหนได้เลยนะคะ ก็คือปล่อยขึ้นสวนอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ ไม่ได้ไปหาเกี่ยวหญ้า <laughs> เพราะว่า กลัวรถติดนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็คือปล่อยขึ้นเล็มตามสวนนะคะ ตามป่ากล้วยนี่แหละค่ะ หญ้าก็พอได้เล็มพอได้กินอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ยังดีที่เขาไม่ค่อยดื้อนะคะ ก็เลยดูแลง่ายหน่อยนะคะ ทุกคน และมันก็ไม่หลายตัวมากนะคะ อันนี้สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านก็ยังไม่ได้เตรียมความพร้อมนะคะทุกคนค่ะ คอกเคิกอะไรก็ยังไม่พร้อมเลยนะคะ ก็เลยอ่าขยับขยายปรับเปลี่ยนไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะทุกคน นะคะ เราไม่ได้ <laughs> เตรียมความพร้อมมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเลี้ยงวัวนะ ก็คืออ่าเห็นมันถูกก็เลยตัดสินใจซื้อตัวแรกมา ก็เลยซื้อตัวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าตามๆกันไปนะคะ ก็อ่าซื้อเข้าขายออกนะคะ มาก็หลายตัวนะคะ สี่ห้าตัวแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือจบอยู่ที่สามตัวนะคะทุกคน <laughs> อ่าช่วงนี้ราคาค่อนข้างต่ำมากนะคะ ใครที่อ่าขายช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ขาดทุนสุดๆแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่มีทุนเนาะหรือว่าอยากจะเลี้ยงนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะอยู่นะคะ เพราะว่าราคาวัวนะวันนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็ได้อ่าส่องนะคะได้ดูตามเพจ Facebook หรือว่าตาม YouTube ช่องต่างๆที่เขาไลฟ์สดเกี่ยวกับตลาดวัวนะคะ ก็คือถูกมากนะคะทุกคนช่วงนี้เนาะ ถ้าแบบเป็นวัวไทกี้นะคะ ไทกี้แม่ลูกผู้อะไรเงี้ย ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน ก็มีนะคะ ทุกคนถือว่าถูกมากเนาะ และช่วงนี้วัวก็ไม่ได้ผอมด้วยนะคะ ทุกคนมันเป็นช่วงที่พอมีหญ้านะคะ ก็เลยแบบอ่าวัวก็มีเนื้อมีหนังนะคะทุกคน แต่ว่าก็ราคาต่ำมากค่ะทุกคน ต่ำแบบต่ำสุดๆนะคะ สาวผู้ไทย <laughs> อยากมีเวลาเหมือนกันค่ะทุกคนแบบ ถ้ามีเวลาว่างกับพ่อบ้านนะคะ สาวผู้ไทยก็คิดว่าจะล้อมรั้วนะคะ ในบริเวณสวนแล้วก็ อ่าปล่อยให้วัวเขาหาเล็มกินนะคะทุกคนค่ะก็คือเราก็จะหาถังนะคะ มาไว้อ่าใส่น้ำฝนเนาะแล้วก็ปล่อยให้เขาหากินเองเลยนะคะ มันอาจจะดีกว่าเราขึ้นมาเฝ้าเนาะเราก็จะได้มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นไปกรีดยางไปอะไรนะคะทุกคนค่ะ แต่อันนี้เรายังไม่ <laughs> ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะถ้าสมมติว่ามีที่เลี้ยงเยอะๆนะคะบอกได้เลยว่า <laughs> มันน่าซื้อมากค่ะทุกคน วัวช่วงนี้เนาะ แล้วก็มัน พวกวัวเล็กๆนะคะทุกคนค่ะวัวประมาณ ห้าเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยถูกมากนะคะตัวละ สองพัน สามพัน ควายก็ถูกเหมือนกันนะคะตัวละ สองพัน สามพัน เหมือนกันเลยนะคะ แรกคลอดแรกเกิดก็ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวละเก้าร้อยก็มีนะทุกคนวัวตัวละเก้าร้อยสาวผู้ไทยเพิ่งเพิ่งเคยมาเห็นปีนี้นะคะทุกคนค่ะ วัวตัวละเก้าร้อยนะวัวแรกแรกเกิดประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยมีมีตัวละเก้าร้อยก็มีนะคะทุกคน ตามเพจต่างๆเนาะที่เขาอ่าโพสต์ขายกันนะคะพ่อค้าแม่ค้านายฮ้อยต่างๆนะ ถูกมากนะคะถูกมากๆสำหรับช่วงนี้ถ้าท่านใดที่มีงบประมาณมีใจรักเนี่ยแนะนำเลยนะคะช่วงนี้เนาะ แต่สำหรับสาวผู้ไทยก็คิดว่า <laughs> น่าจะจบที่ สองสาม ตัวนี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีเวลาเลี้ยงนะคะแล้วก็คอกเราก็ยังไม่พร้อมนะคะทุกคนค่ะก็จะค่อยๆปรับปรุงกันไปค่ะทุกคน ถ้ามีงบประมาณนะสาวผู้ไทยก็ว่าจะล้อมสักสักหนึ่งล็อกนะคะเพราะว่าอ่า ที่ที่อยู่นะคะมันก็จะมีแบบเหมือนห้วยกั้นนะทุกคนค่ะมันก็จะเป็นประมาณ สามสี่ ล็อกได้นะคะก็คิดว่าจะจะกั้นสักล็อกนึงนะคะ ยาวเข้าไปถึงนู่นนะคะเพื่อให้เขาแบบเดินเล็มเองค่ะอาจจะมีต้นไม้บ้างแต่ก็อ่าไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะคะสำหรับต้นไม้เนาะ อ่าพวกต้นมะขามอะไรต่างๆเขาก็ไม่ได้กินนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะกินเป็นพุ่มไม้หรือว่าเป็นหญ้าต่ำๆนะคะทุกคน อันนี้ก็น่าจะหกโมงนะคะเพราะบ้านถึงจะไล่ลงนะคะนี่ก็คือให้เขากินเต็มที่หน่อยนะคะกลับเข้าไปก็จะไม่ได้ให้ฟางอีกนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าอ่ากินทั้งวันแล้วนะคะวัวก็ต้องมีเวลานอนนะคะอ่ามีคนบอกมาว่าถ้าให้วัวกินทั้งวันทั้งคืนน่ะมันก็ไม่มันไม่ได้แปลว่าวัวจะอ้วนนะคะทุกคน เขาบอกว่าถ้าจะให้วัวอ้วนน่ะต้องมีเวลาให้เขาพักผ่อนด้วยนะคะแล้วก็อ่าเราไม่จำเป็นต้องปล่อยวัวแต่เช้านะคะเพราะว่าการที่เราปล่อยวัวแต่เช้า วัวเรามันไม่ได้นอนมันไม่ได้พักผ่อนนะคะมันก็ไม่ได้ทำให้วัวเราอ้วนขึ้นนะคะ ทีแรกๆอ่ะสาวผู้ไทยเลี้ยงวัวนะคะก็นี่แหละค่ะทุกคนก็คือแบบเออให้เขาให้เขากินเยอะๆให้หญ้าเขากินเยอะๆให้ฟางเขากินเยอะๆนะคะกินจนค่ำจนมืดจนไม่มีเวลาหลับเวลานอนให้กินอยู่ตลอดดึกก็ทิ้งฟางให้นะคะแล้วก็ให้เขาตื่นมากินนะคะทุกคนแต่มันก็ไม่ได้อ้วนขึ้นนะคะจนอ่ามา ปรับเปลี่ยนให้เขามีเวลานอนบ้างแล้วก็ปล่อยออกหากินสายๆหน่อยนะคะ ก็ดูดีขึ้นนะคะรู้สึกว่าวัวเราก็อ่า เวลาออกมากินหญ้าก็ก็กินหญ้าดีนะคะแต่ถ้าปกติเราปล่อยตั้งแต่เช้าเนี่ยเขาก็จะเดินดุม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 ไว้ก็คือเดินให้ทั่วก่อนนะคะทุกคนแล้วค่อยกินนะคะแต่ว่าถ้าเราอ่าให้เขานอนพักผ่อน ก่อนนะคะสายๆแล้วเราค่อยปล่อยเนี่ยเขามาถึงเขาเขาก็จะเล็มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ถ้าหมดช่วงฤดูฝนเนาะน้ำลงนะคะอ่าหญ้าตรงริมสระข้างล่างนะคะ ก็จะมี สาวผู้ไทยก็จะล่ามไว้ตรงนั้นนะให้ยายเฝ้าให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือได้เอาขึ้นมาสวนนะทุกคน บางครั้งยายว่างยายก็เอาขึ้นมาให้ค่ะ บางครั้งยายไม่ว่าง อ่ายายก็จะให้เอาฟางให้กินนะคะแทนเนาะ มาเดี๋ยวสาวผู้ไทยพาไปดูน้ำค่ะทุกคนโอ้ยน้ำเยอะมาก อันนี้ก็คือมันเพิ่งลดนะคะ แต่ก่อนเนี่ยคือเสียงดังมากนะคะ น้ำที่มัน ไหลลงมาจากภูเขานะคะ อันนี้ก็คือ <laughs> มันลดระดับลงแล้วนะคะ ทุกคน ปกติจะแรงกว่านี้แบบได้ยินเสียงถึงเถียงนาเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ไม่ไม่ใช่น้ำตกนะคะ ทุกคน <laughs> มันเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะคะ วัวเราก็จะกินน้ำตรงนี้แหละค่ะ ทุกคนไม่ มันไม่มีสารพิษนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเป็นเขาเลยนะคะ ก็จะไหลลงมาจากเขาเลยค่ะนี่เราก็จะไม่ต้องตักน้ำให้เขากินในช่วงฤดูนี้นะคะ <laughs> ไอ้ลูกหมาของเราก็สามารถเล่นน้ำกินน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าในในสวนนะคะสำหรับช่วงนี้ เอ๊ะเผลอ ปูยาง พ่อบ้านสงสัยแกปลูกยางค่ะทุกคน ปล่อยให้วัวแกเดินคนเดียวเลย ปลูกได้จักหลุมแหละ พ่อบ้านขุด ขุดหลุมยางไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ว่า <laughs> ฝนตกนะคะ น้ำเต็มหลุมเลยก็เลยไม่ได้ปลูกนะคะ ปลูกได้อยู่ติ <laughs> หนึ่งวันหลายอาชีพค่ะ ปลูกได้จากต้นแหละ
เสือเลยประมาณสองสองสองขุม
ที่ยังไม่ได้ปลูก
ต้นเดียวเออน้ำ
เด็กๆก็ขึ้นมาค่ะทุกคน ทางโน้นฟ้าเริ่ม อ่าสว่างออกนิดนึงค่ะ แต่ว่าฝนก็ยังรินเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนค่ะก็พามาถ่ายบรรยากาศมาชมบรรยากาศในสวนเหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนู่นนี่ สวัสดีค่ะ